สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่สอดเข้ารับมอบทุนสมทบประจำปี 2564 ค่ะ ที่อาคารหอประชุมศาลากลางจังหวัดตากชั้นหนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เทียนทันรัก สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่สอดพร้อมคณะ เข้ารับมอบทุนสมทบประจำปี 2564 โดยมีนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และทุนการศึกษาสมทบจากหน่วยงานอื่น ๆ ในจังหวัดตากประจำปี 2564 และมีนางสลิสาพิรมรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก ข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย และนักเรียน ตัวแทนผู้รับมอบทุนการศึกษาเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ เนื่องด้วย สมาคมแม่บ้านมหาดไทยได้เล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาของครอบครัวข้าราชการกระทรวงมหาดไทย จึงกำหนดให้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่ บุตรของข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานของส่วนราชการ หรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดน โดยในปี 2564 ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก ได้พิจารณาคัดเลือกผู้สมควรได้รับทุน ตามหลักเกณฑ์ที่สมาคมแม่บ้านมหาดไทยกำหนด โดยต้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของข้าราชการประเภท วิชาการระดับปฏิบัติการและประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ลูกจ้างประจำและพนักงานของส่วนราชการ หรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัด ซึ่งโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน และผู้ปกครอง ซึ่งเป็นตัวแทนในการรับมอบจำนวน 10 ราย